ครับ ก็สวัสดี พี่น้อง ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับหรือว่าคนที่กำลังมาเบิ่งนะครับคลิปใหม่ของ หนุ่มวังหินนะครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งปลานะครับเบิ่งปลา นะครับ ว่ามื้อนี้ นะครับ นะแห้งแล้งครับ นะ นี่ครับ สวน นะครับที่ปลูกไว้นะครับพี่น้องมื้อนี้จะพามายามปลา นะครับใส่ไว้ว่างๆนะครับ เป็นจังไดนะครับเดี๋ยวมารอดูรอชมเบิ่งครับ ใส่ปลาไว้นะครับ ก็ใส่ในสาเจ้าของนี่แหละครับสา นะครับจุก ถ้าฝนฝนกับบ่มาครับสิกินเขาวกินน้ำบ่ดอกพี่น้องเอ้ย นะครับนี่ก็แปลงผักครับ แปลงผักนะครับกำลังเจริญเติบโตนะครับ ตัวนี้ปลูกอยู่ร้อยโลครับนี่ ร้อยโลสองถุงนะครับ ร้อยโลนะครับสองถุง นะครับ นี่ นะครับอากาศตอนเช้าครับลมรื่นครับเย็นๆนะครับ นะครับ นี่นะ นะครับก็จะพากันมาเบิ่งเนาะว่าย่ามป่าสิได้จักโต นะครับใส่ไว้แต่ว่านนี่แหละครับแต่ขึ้น นะครับ เป้าไม้ก็สิหลายกว่าโตอยู่แล้วครับหลายโตอยู่ นะครับ สาบ่ได้ สูบครับ บ่ได้จับเลยครับ ปล่อยตามธรรมชาติเลย นะครับ นี่ก็สวนหนึ่งนะครับ อีกสวนหนึ่ง นะครับในช่วงเช้าๆนี่ก็สวนหนึ่งครับเป็นสวนคะน้าครับผม สวนคะน้า นะครับ ปลูกนะครับบรรยากาศ บ้านเฮานะครับ บ้านเฮาเย็นๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะ พามาดูว่าเป็นจังไดเนี่ย นะครับ บรรยากาศ โอ้ นะครับ นี่คือบ่อนะครับที่หาปลา นะครับ จะดูว่ามันจะเป็นจังไดเนี่ย นะครับพี่น้อง นะครับ รอดูรอชมครับพี่น้องครับ นี่ฮะบรรยากาศครับตองทุงครับ ครับหลังจากย่าม นะครับบ่อแรกแล้วนะครับ กลับมาดูนะครับในบ่อที่สองนะครับว่าที่ใดจักแต้มนะครับ ให้เพิ่นย่ามไว้ให้ครับพี่น้อง นะครับ ในระหว่างนี้ก็คือ นะครับ พอดี ในช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับ ผมก็ได้ใส่ไว้นี่แหละครับ ใส่ เบ็ดปลาครับ เบ็ดปลาตามธรรมชาตินะครับ เป็น สาเจ้าของเนี่ยแหละครับบ่ได้เลี้ยงบ่ได้หยังนะครับ พี่น้อง เป็นสาจากธรรมชาติเอง นะครับ ก็ใส่เบ็ดครับใส่บ่หลายครับ ใส่แค่ บ่ถึงสิบหลังนะครับ เบิ่งเบิ่งสิได้เท่าใดครับให้เพิ่นยามมา โอ้นะครับ เพิ่นยามมาสิเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นเป็นจังไดเนี่ย ได้มา โอ้นะครับ ปาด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  เพิ่นละยามมาไว้ได้หลายตัวแล้วครับเนี่ยพี่น้อง โอ้ โอ้ยเสียดายครับพี่น้อง เบิ่งครับ ครับโอ้ยปลาลุนๆเลยครับ ตาตาตาสุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ครับ นะครับ เว้ยบ่ได้ ถ่ายช่วงเพิ่นย่ามครับพี่น้อง เฮ้ยเสียดายเลยครับเดี๋ยว ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยว นะครับผมจะให้ เพิ่น เอิ้นก่อนนะครับแล้วก็สิเบิ่งนะครับในขณะที่มัน กินแล้วก็เวลามัน อยู่ในน้ำนะครับย่ามนะครับโอ้เสียดายครับพี่น้องครับ นะก็ถือว่าได้ สามแต้มนะครับ ในสาสองสานะครับสาเจ้าของเองครับ นี่ครับ อ่ะกับสาที่ผ่านมาแหละครับ โอ้ยครับพี่น้องถือว่าสุดยอดครับนี่ อากาศเศร้าๆครับ เนี่ย โอ้ครับโตงามๆลุนๆเลยครับนี่ โอ้ยงามๆครับพี่น้องครับ โอ้นี่นะครับ สุดยอดครับ เบ็ดพอสิบหลังนี่ครับต้องใส่มันครับปลาดุกตัวงามๆนะครับปลาคอนะครับ นี่ก็ถือว่าได้สามแต้มครับพี่น้อง สามแต้มก็ถือว่าตีอยู่ครับพี่น้อง อ่ะอาหารเช้าครับถือว่าอาหารเช้าครับ ไปปนไปยังนะครับจิ้มน้ำพริกครับตามพิธีอีสานบ้านนอกครับ ก็ถือว่า คลิปนี้ก็ฝาก พี่น้องนะครับ ไปเพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่น้องเดี๋ยว จังใดนี่ อยากได้แบบใดครับให้คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปทำหยังให้พี่น้องนะครับ ชี้แนะได้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับผม